สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิดีโอ ที่ เพิ่มเติมจาก ครั้งที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าวัดแล้วไม่ได้เปิดโชว์ให้ดู ตอนนี้รถ ทิ้งไว้เกิน 6 ชั่วโมง นะครับ ตัว Relay ของ Prefuse Box ตัวที่ผมเรียกว่า K2 นะครับ มันจะตัดการทำงาน นะครับ ตัดการทำงานของไฟขาออกของ SAM นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมวัดขากราวกับวัดขาบวก นะครับ มันจะได้แค่ 0.5 โวลต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ตอนนี้รถจะจอด ไม่มีไฟ นะฮะ จะได้ยินเสียงดังแป๊กนะครับ พอเราเปิดประตูเสียงดังแป๊ก ตัวประตูพอเปิดปุ๊บไฟก็จะ ทำงานนะครับ Relay ก็จะตัดการทำงานให้มาปลุกขึ้นมาทำงานนะครับ ไฟก็จะขึ้นมาเป็น 12.1 โวลต์นะ เทียบกับขาอื่นๆนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็น 12.1 โวลต์เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ นะฮะ 12.2 นะครับ จะใกล้เคียงกัน ถ้าตัว Relay ครับ ถ้ามันทำงานได้ปกติมันก็จะ ถ้าจ่ายไฟออกมานะครับ ได้เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิด ตัว Relay อย่างที่ผมบอกว่าถ้ารถมีอาการ เสีย นะครับ เจอโชว์ Error เยอะๆเมื่อไหร่ เจ้าไฟเนี่ย ก็จะจ่ายได้ไม่ถึง 12 โวลต์นะครับ แล้วมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้น นะครับ ถ้าน้อยกว่า 12 โวลต์เนี่ย จะเห็นได้ชัดเลย ถ้าลงไปประมาณสัก 8 โวลต์ 6 โวลต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ของผมเนี่ยที่ผมบอกตอนที่มันเกิดปัญหามันคือ 3.4 โวลต์เนาะ ครับ โอเค ก็อันนี้เป็น คลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อแจ้งให้อีกทีหนึ่งว่าตอนที่ test นะครับ พอดีผมหาตัวมัลติมิเตอร์ ตัวที่เป็นสายวัดแบบคีบได้แล้ว นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ